สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แตนสิมาเล่าเรื่องที่ของหายเมื่อวานให้ฟังเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันหายแต่ตอนใด เมื่อวานนี่มื้อหายแต่ตอนใด เมื่อวานนี่มื้อมื้อก่อนนี่มื้อก่อนมื้อนึงอ่ะลูกสาวดูแลบ้านนำอยู่นี่ เพิ่นสิไปร้อยเอ็ด เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่าเออไปก็ไปแม่ว่าบัดนี้เพิ่นอาบน้ำตีห้าครึ่งแม่ก็นึ่งข้าวสุก สุกแล้วเพิ่นก็ไปแต่งตัวออกมาเพิ่นเลยแล่นเข้าไปอีกเพิ่นเลยไปหาแนวเพิ่นสิไปล่ะก็สิเอาตุ้มหูมาใส่ เพิ่นสิเอาไปเอาเงินค่ารถค่าลาไปก็บ่ฮู้ล่ะ เราว่าไปเห็นกระเป๋ามันบ่อยู่ในลักษณะเก่าคือซิปหูดบ่หุยบ่สุด เราก็เลยเบิ่งเราก็เลยว่าสร้อยเราเสีย เราแล่นออกไปหาข่อยก็กำลังสิเฮ็ดหยังกินไปวัดกำลังสิตั้งกระทะสิทอดไข่ไปวัด แล้ว ก็วางไว้เลยแม่ก็เลยว่าเอาของแม่ก็บ่แม่นไปคือกันติ เข้าไปไปยกเบิ่งกระเป๋า บ่มีเลยพี่น้องข่อยว่ามันข่อยล้มทางยืนปากบ่ออกมิดจีรีบ่เว้านำผู้ใดเลย ก็เฮียนเจ้าของ ห้องเจ้าของ ก็บ่เอะใจว่าของมันสิหายเพราะว่าแม่แตงก็อยู่นี่มา หลายปีแล้ว <coughs> บ่คิดว่าของของทรัพย์สินเงินทองอิหยังในบ้านนี่บ่เคยเสียจักเที่ยจ้า มีมื้อวานนี่ล่ะที่พี่วิทย์เราออกไปไปเบิ่งของเสียจักว่าอันนี้ก็จักว่าเสียแต่เหิงก็บ่ฮู้คือกันแม่เตียงก็เอามาแล้วก็ถอดออก ถอดออกจากแขนก็ไปใส่ไว้ก็เอาไปใส่ในกระเป๋าไว้นั่นไว้ แม่แตงก็บ่ฮู้ซ้ำว่าพี่วิทย์เรามีเราเอาทองไว้ใส่ เรามาเว้าหมู่บ้านนี่จังค่อยตกใจแล่นออกไปซ่อมห้องเจ้าของก็บ่มี จักว่าเสียแต่ตอนใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเพิ่นกำลังสินำสืบนำหาให้อย่าง เร็วๆที่สุดล่ะแต่ก็ แต่ฟังข่าวต่อไปจ้ะ ว่ามันสิประสบความสำเร็จส่ำใดแม่แตนก็อธิษฐานว่า ให้ได้ขึ้นมาเด้อ คือคันเอาไปนั่นก็ให้ได้ผู้มันสิมาเอาของเฮาไป ก็บ้านเจ้าของเฮือนเจ้าของเนาะแต่บ่คิดว่าสิมีคนสิมา ตีนไว้มือไว้ปานนี้จังซี่นะคนก็บ่ค่อยเข้าบ้านเด็กน้อยก็บ่อยู่ช่วงนี้ เพราะว่าเขาออกวงไปเบิดสิโทษไผก็บ่ได้ แต่ว่าเฮาก็สะเพาเองบ่ว่าบ่เบิ่งของจักเที่ยมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว บ่เบิ่งจักเที่ยเลยคันคันลูกสาวผู้อยู่นำนี่บ่เว้าวาจั่งซั้นนี่ บ่ฮู้เลยว่า จักสิเจ้าของสิไปเบิ่งยามใดก็สิพุ่นตัวสงกรานต์ตอนสิไปหามา ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปวัดไปว่าจังสิหามาใส่ก็จังสิบ่เห็นก็จังสินั่น บ้า บ่เห็นเราก็เลยบ่ไปฮอดวัดที่บัดนี้ ก็เลยพากันไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจเพิ่นก็ว่าสิติดตามให้ถึงที่สุดแล้วแม่เพิ่นก็ว่าอยู่ เมื่อวานนี้แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็สิมาออกมาสอบปากคำ ออกมาเบิ่งฮอยตีนฮอยมือทุกอย่างล่ะ มื้อนี้ล่ะเพิ่นสิออกมาแต่ว่าก็จักจะเป็นช่วงใดสิเป็นสองโมงหรือสามโมงสามโมงกว่าพุ่นล่ะว่าที่คือ <coughs> ไปแจ้งความแล้วแจ้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แจ้งไปเมื่อวานนี้ จ้ะ แต่ฟังข่าวต่อไปได้จ้ะเด้อแม่แตงขอไว้ส่ำนี้ก็ได้จ้ะขอบคุณค่ะ